ทุกคนลุงสั่งของจิ๋วมาอีกแล้วดูออกไหมว่าคืออะไรแหมก็อากาศมันร้อนน่ะจัดโตชิบ้ามาหนึ่งตัวจริงๆเขามีหลายสีนะแต่ลุงเลือกสีฟ้าเรามาดู detail กันอันนี้ฐานมันมีแง่งๆไว้ติดกับตัวพัดลมด้วยด้านบน เราทำการติดเลยก็แค่ใส่เข้าไปฮึบ อ้าวเฮ้ยฮึบ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เข้าฮึบเฮ้ยไม่เข้าเว้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะถ้าออกแรงเยอะจะหักไหมเนี่ยลองดูเอาฮึบ นั่นยังไม่เข้าอีกเฮ้ยอะไรเนี่ยอึ๊บ เรียบร้อยนี่ตัวพัดลมหมุนส่ายได้ด้วยนะส่ายซ้ายส่ายขวา แต่เสียดายที่ปุ่มพวกเนี้ยใช้ไม่ได้แกะฝาครอบออกเพื่อทำความสะอาดใบได้ด้วยนะนี่หมุนติ้วเลยเอาที่ใบเขาแปะไว้ว่าห้ามเอานิ้วจิ้มเล่นด้วยเอาตะแกรงครอบไว้จะได้ไม่โดนนิ้วนี่น่ารักไหมบ้านลุงมีพัดลมแล้วนะทุกคน